ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา 2 ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ 5 Robux ถึง 15 Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Golden Apple ใน map ที่มีชื่อว่า Strongman Simulator นะครับ ก็วิธีการรับนะครับให้ทุกคนมาทางด้านขวานะ จะมีคำว่าชาแซมอยู่ให้เราเดินเข้าไปด้านในนะครับ ก็เมื่อเราเข้าไปด้านในแล้วเนี่ยนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเรานั้นลอยอยู่นะ ซึ่งค่าที่อยู่บนหัวเราก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการลากสิ่งของนะครับ ไปยังเส้นชัยนะ เพื่อเพิ่มค่าที่อยู่ทางด้านขวาบนนะ ก็เมื่อเรามาตอนแรกๆเนี่ย ให้เราลากแอปเปิลก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็ให้เดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเส้นชัยเลยนะ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้าเส้นชัยแล้วเนี่ยจะได้ค่าที่อยู่ทางด้านขวาบนมานะครับ
เราก็
ก็ให้เรานะครับ เดินมาออกกำลังกายตรงจุดที่มีหน้าจออยู่ตรงนี้นะครับ นะ มันก็จะบอกอยู่นะเป็นจุดออกกำลังกายนะครับ ให้เราทำการกดคลิกไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อเพิ่มพลังงานทางด้านซ้ายนะ โอเคนะครับ เมื่อเราออกไปสักระยะแล้วเนี่ย และได้ค่าที่อยู่ทางด้านซ้ายมาเยอะมากพอแล้วเนี่ย ให้เราเดินมาตรงจุดที่เป็นจุดสีขาวๆตรงนี้นะครับ และให้เดินตรงมาหาผู้หญิงที่ยืนอยู่3คนตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกด E นะ เมื่อเรากด E แล้วเนี่ยให้เราแข่งชักเกยอร์กับเขานะครับ ซึ่งเทคนิคการเล่นนะครับ ให้เราทำการกดคลิกก่อน และให้เราทำการรอพลังงานที่เป็นตัวหลอดสีเหลืองๆเนี่ยให้เต็มก่อนนะครับ และให้เราทำการกดคลิกอีกรอบนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราชนะแล้วเนี่ยให้เรามาตรง รถบัสที่อยู่หลังผู้หญิง3คนที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อไปเอาของฟรีนะ ก็ให้เข้ามาด้านในเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเดินมาตรงหีบสมบัติที่อยู่ตรงด้านหน้านะครับ และให้เราทำการกด E นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ของฟรีมาแล้วนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจแล้วก็ซื้อกินด้วย สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสิครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ